สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราเช้านี้เราจะมาทำน้ำปุ๋ยสูตรพิเศษนะครับสำหรับรดน้ำต้นไม้กันนะครับ ส่วนผสมที่ผมใช้อยู่ประจำก็จะมีนี่ครับหนึ่งผงชูรส สองน้ำหมักปลาทะเล สามปุ๋ยฮิวมัสนะครับ สูตรน้ำ แล้วก็ จุลินทรีย์ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ วางไว้นานมันนอนก้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คือเครื่องดื่มชูกำลังใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ เดี๋ยวเรา มาเริ่มผสมกันเลยนะครับ ส่วนตัวน้ำเนี่ยผมก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งคู่ถังนะครับ ประมาณ แปดลิตรถึงสิบลิตร ตัวแรกที่เราใช้ก็คือ ฮิวมัสนะครับ เป็นฮิวมัสสูตรน้ำหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำหมักปลาทะเลนะครับ หนึ่งช้อน แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับหนึ่งช้อน เครื่องดื่มชูกำลัง สองฝานะครับ อ่ะล้นๆหน่อยจะได้ดีดๆ แล้วคราวนี้เราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ อ่า แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้แก้วตัวนี้นะครับเป็นตัว ตักรดมาเราไป รดน้องๆกันครับ ถ้าเป็น กระถางไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะใช้รดอยู่ประมาณ สองแก้ว อันนี้วัสดุเก่าเชิงเหมือนจะแน่นไปหน่อยหนึ่งละ ส่วนตัวนี้ หูช้างด่างขาวนะครับเขายังต้นเล็กอยู่แก้วเดียวพอครับ ถ้าพวกนี้ต้นใหญ่ๆแล้วก็สองแก้วได้เลย มันสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับ ตัวเนี้ย ข้อดีของเขาเนี่ยทำให้ ต้นไม้ออกใบไวมากครับ จากที่ผมทดลองใช้มาตลอดนะครับ แตกใบไว เนี่ยครับ ถ้าเป็นกระถางน้อยแต่ว่าต้นใหญ่เราก็จะใช้สองแก้วเหมือนกัน เดี๋ยว อึ๊บ นี่ครับเจ้าออดิบวากิวเอาไปต้นเล็กๆเอาเป็นหนึ่งแก้วครับ เห็นไหมครับ วัสดุปลูกโปร่งมาก คือแทบจะวิ่งผ่านรากอย่างเดียวเลย นี่ครับเหล่าน้องๆ คือน้ำรดสูตรนี้ผมจะใช้อยู่ที่ผมจะ ลดอยู่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งแค่นั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าลดเยอะไปมันก็จะไม่ดีนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ แล้วอยากเอาไปทำตามสามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าใช้กับ ไม้ได้ทุกตระกูลทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นโคโลคาเซีย อะโลคาเซีย ฟิโลเดนดอน หรือเป็นพวกซิงโกเนียม พวกพลูด่าง พลูอะไรพวกนี้ สามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อครับ แล้วก็ดูจากปริมาณของการลดเราต้อง ใช้ความสังเกตของเราเองอ่ะนิดนึง เพราะว่า ต้นเล็กต้นใหญ่เขาจะไม่ จะใช้ไม่เท่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอใหม่นะครับ สวัสดีครับ